โอ้ย
อืม
แอะสะบัดอีกแล้ว
ลูกขนติดขางเกงเลย
โอ้ย ลักกี้ เนี่ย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  ซูชิครับผม
ไป
มองอะไรกันครับนี่สองตัวนี้
ไปไป ไปนอน
นอนไปชิกี้ไปนอน ไปนอน มองมองอะไรอ่ะมองกาแฟครับผม ลักกี้ครับมองกาแฟครับมองกาแฟผมครับ เอ๊ะดมอะไรเนี่ยดมเขาอีกดมอาเจงเขาอีก
เอากล้วยไหม
เอาครับผม
ถือไปเดี๋ยวค่อยเอาลงมา อ๋ออ่ะ
ดูสินะครับผม มองอะไรกันสองตัวนี้แมงมุมอาหารเช้าของผมครับดูครับ <laughs> มองเขากินอย่างเดียวเนี่ยครับผม นอนสบายใจเที่ยวนะครับผมสองตัวนี้นะครับ อันนี้ ซูชิเนาะ พ่อ ซูชิครับผมนี่ ดูครับผมดูกัน <laughs> ซูชินะครับนอนอยู่นอกบ้านกันแล้วข้างนอกกันแล้วนะครับ นี่ครับลักกี้ครับลักกี้นะครับผม เอ๊ครับผมลูกพ่อครับอืม อย่างนี้ก็ดิกก็ดิกเลยนะครับ นี่ครับสองตัวครับโอ้ยนอนกัน สบายครับ นี่ครับโดนเหยื่อครับหมากัดกันกันนะครับผม นี่ครับ ลูกพ่อ ลูกดักสองตัวนี้นะครับลักกี้นะครับครับ ซูชินะครับผมนอนนิ่งกันเทียวนะโอ้ท่าน นิ่งเดียวดายจริงๆนะครับสองตัวนี้นะครับ ที่ลักกี้มองอะไรครับเนี่ย ฮะลูกพ่อ เนี่ย กระรอกครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวซูมให้ชัดๆนี่ครับ ลักกี้ครับผมดูครับมอง <laughs> มองบนแล้วครับ <laughs> จับกระรอกมองหาจับกระรอกครับผม <laughs> นอนนิ่งเชียวนะครับเนี่ย นี่ครับมองกระรอกอยู่ลักกี้เนี่ยเนาะ ดูครับ ซูชิครับผมนอนนอนอยู่คนละที่คนละทางแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับผมอันนี้ซูชิเนาะ นี่ลักกี้เนาะเขานอนเขามองกระรอกกันนะครับ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ <laughs> ดูครับดูความทะเลนของซูชิความน่ารักของซูชินะครับ <laughs> นี่ครับนอนอยู่คนละที่คนละทางกันแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับผมนี่จับกระรอกครับมองหากระรอกทีเดียวนะลักกี้เนี่ย ดูนี่จะมองหากระรอกทำไมครับนี่มองอะไรครับจะจับกระรอกเหรอ ฮะ ดูครับท่านผู้ชม ดูลักกี้ครับ จะจับกระรอกครับผมดูครับผม <laughs> มองบนแล้ว ดูครับกระรอกครับจับกระรอกทีเดียวลักกี้แฮม ลักกี้มองอะไรไอ้ลูกลูกพ่อครับผม จะจับกระรอกทีเดียวเหรอแม่ <laughs> ครับลูกพ่อเนาะโอเค เนี่ยดูครับเดี๋ยวจะกลับมา จะกลับมาดูวิ่งครับดูวิ่ง ดูครับว่ามันโอ้โหจะวิ่งไปไหน นี่ โอ้โหนี่ครับ โอ้ยนี่เสียงของกินไม่ได้เลยนะเก้ ลูกพ่อ หืม ไป ไป เข้าบ้าน แม่ เราหาของกินไม่ได้เลยไปเข้าบ้านไป มาเข้าบ้าน มาชวนเข้าบ้านละท่านผู้ชมนี่สองตัว <laughs> นี่ครับลูกนั่งลง นั่งลงครับลูกพ่อลักกี้นั่งลง เนี่ยดูความคึกขนองกันนะครับคึกคักกันนะครับ นั่งลง กี้ นั่งลง <laughs> น่าสบายเชียวนะครับผมเราจับพวกเรากัน แฮมมองอะไรไอ้ไม่ต้องไปจับหรอกนี่ อืม